หลายๆ ไอ ดี ผมก็เก็บมาเยอะพอสมควรนะผมสำหรับ ไอ ดี หลักนะผม โอ้โห ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunfunny กับเกม LINE Rangers นะผมก็ วันนี้ก็มีทางด้านของ อ่า skill อ่าเขาเรียกว่า คล้ายๆกับ guild raid โคลาโบนะผมมันมาในวันนี้นะผมอ่ะซึ่งจะจบในวันที่โคลาโบไปนะผมก็น่าจะเป็นวันที่สามสิบนะครับผมอ่ะประมาณนั้น ก็วันนี้ก็ได้รับตั๋วจาก stage วิ่งมานะผมผมก็เลยจะมาถล่มเปิดตู้กาชาที่เพิ่งเพิ่มโอกาสใหม่ๆนะผมซึ่ง มันเพิ่มโอกาสคู่เทพนะผมอ่ะตามที่ผมคาดเดาเอาไว้เลยนะผมว่ามันจะมา อ่าตามประมาณแถวๆนี้นะผมก็เป็นตู้ทางด้านของฮันมะบากิกับโอลิเวอร์นะผมซึ่ง ไอ ดี นี้ยังไม่มีเลยสักตัวนะผมอ่ะก็ สำหรับ ไอ ดี ของ Alice นะผมอ่ะผมก็ได้ทำการสุ่มกาชาเกียร์ไปแล้วนะผมซึ่งได้เกียร์ทางด้านของส่วนตรงนี้ไปนะผมอ่ะเป็นโซ่ลูกตุ้มของฮิโซนะผมอ่ะก็ผมลองเอามาติดให้กับตัวของ แอลิสนะผมอ่ะ เห็นผลได้ชัดว่าแอลิสของผมเอาไปเล่นตะลุยด่านยากครับผมมันผลักบอสไปแบบ ผลักแบบตลอดเวลาเลยนะผมอ่ะคือมันผลักแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมผมก็เลยแบบเฮ้ยผมสนใจเกียร์ชิ้นนี้มากๆครับผมอ่ะก็มันมีทางด้านของตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ลูกตุ้มมาด้วยนะผมของฮิโซนะผมที่ผมได้เปิดได้นะผมอ่ะวันนี้ผมก็จะมาทำการเปิดตู้กาชาฮันมาบากิกับโอลิเวอร์นะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี Alice ก็มียี่สิบตัวนะผมอ่ะจัดกันเลยนะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็สำหรับ ไอ ดี หลักผมนะผมที่มันเกลือไปก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์บูบี้ ไอ ดี หลัก part สองนะผมคลิกไปตรงตัว i มุมขวามือได้เลยนะผมอ่ะก็โอ้โหได้ทางด้านของไซมอนนักบูนะผมตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะผมสมัยนี้มาจัดกันต่อนะผมตั้งยี่สิบกว่าตัวนะผมผม ว่ามันน่าจะมีหลายๆคนนะผมที่ยังไม่ได้โคลาโบเดือนนี้อย่างเช่นฮันมาบากิกับโอลิเวอร์นะผมอ่ะน่าจะมีคนเปิดเยอะนะผมช่วงนี้ เอ็ดเวิร์ดเรือถังโอ๊กนะผมตัวนี้เอาไปทำ พี ร้อยได้นะผมใน stage พิเศษก็สุ่มหากันได้แบบง่ายๆเลยนะผมอ่ะสำหรับตัวของเอ็ดเวิร์ดนะผมอ่ะ ก็ไปกันต่อยาวๆเลยนะผมวันนี้ผมน่าจะได้สุ่มหลาย ไอ ดี นะผมที่มันมีตั๋วกาชาเยอะๆนะผมอ่ะแล้วก็เป็นตั๋วกาชาที่มาจากภารกิจอ่าภารกิจที่ เก็บอ่า puzzle นะครับผมอ่าประมาณนั้น ได้โปรกอล์ฟเคสเอ็มนะผมสมัยนี้ก็ยัง ใช้งานไม่ได้แล้วนะผมแต่ก่อนเก่งมากนะผมอ่ะเอาง่ายๆคือ ติด top แบบยาวๆเลยนะผมสำหรับตัวโปรกอล์ฟนะผมอ่ะห้าตัวสุดท้ายสำหรับ ไอ ดี Alice นะผมอ่ะถ้า ไอ ดี Alice ได้ตัวทางด้านของฮันมาบากิหรือโอลิเวอร์มานะผมอ่ะ ถ้าได้โอลิเวอร์มาผมว่ามันจะแบกทีมได้แบบสุดๆเลยนะผมโอ้โหได้เจมนักเวทนะผมตัวนี้ทำ พี ร้อยก็ได้เหมือนกันนะผมมีด่าน stat หลักให้เล่นด้วยนะผมสำหรับมือใหม่ก็ไม่แนะนำให้ทำ พี ร้อยนะผมอ่ะตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ตรงนี้นะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี หลักผมว่าผมน่าจะเอาอยู่นะผมอ่ะก็ ถ้า ไม่ ไม่มีแผนที่เปลี่ยนแปลงผมก็ น่าจะได้มาสุ่มตู้กาชาตู้นี้นะผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี ของเอลซ่าแล้วนะผมซึ่ง ไอ ดี เอลซ่าก็ยังไม่มีตัว อ่ะโคโลโบเดือนนี้เลยนะผมอ่ะสำหรับตัวที่ได้อ่ะฉลองครบรอบหกล้านครั้งนะผมตรงนี้น่าจะแจกในวันที่สิบสองสิงหานะผมตามที่บอกไว้เลยนะผมอ่ะน่าจะแจกประมาณวันที่สิบสองถึงสิบสามนะผมอ่ะเดี๋ยว ไอ ดี นี้ก็จะมาสุ่มตามล่าตัวของ อ่าคู่เทพโคราโบเดือนนี้นะผมแล้วก็เกียร์ก็น่าจะได้สุ่มนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ผมน่าจะไต่ลีกแล้วก็ไปจบที่เพชรได้อยู่นะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ได้มาห้าตัวนะผมเดี๋ยวมารับตัวกาชากันก่อนกันเลยนะผมอ่ะก็ สำหรับ ไอ ดี อ่าเอลซ่านะผม ไอ ดี นี้ปั้นมาหลายปีแล้วนะผมซึ่งผมไม่ได้ปั้นจริงจังนะผมผมค่อยๆเล่นไปนะผมอ่ะก็เป็นสายฟรีด้วยไม่ได้เติมด้วยนะผมอ่ะซึ่ง ไอ ดี นี้ก็ค่อนข้างที่ดวงดีนะผมอ่ะ ตอนนี้มีตั๋วกาชายี่สิบสี่ใบนะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมยี่สิบสี่ใบก็เปิดยี่สิบสี่ใบนะผมเปิดยี่สิบใบนะผมอีกหนึ่งใบเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมเพราะว่าคิดตันในห้องทดลองผมค่อนข้างที่มีน้อยนะผมอ่ะก็มาจัดกันเลยนะผมอ่ะหมายถึงคิดตันกิวนะผมไม่ใช่คิดตันห้องทดลองนะผมอ่ะพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะผมอ่ะก็ตอนนี้จะถึงสี่ร้อยซับแล้วนะผมขอบคุณทุกคนที่เฝ้าติดตามผมด้วยนะผมอ่ะก็โอ้โหได้มุนแชมเปี้ยนนะครับผมอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมอ่ะก็ ขอบคุณมากนะผมที่คอยติดตามรับชมผลงานผมนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับผมอ่ะเป้าหมายผมนะผมตอนนี้ขอให้ถึงสี่ร้อย subscribe ก่อนนะผมต่อไปผมอยากให้ถึงห้าร้อย subscribe ในเร็วๆนี้นะผมก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะผมที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมก็ถ้าถึง หนึ่งพัน subscribe เพิ่มผมจะมีกิจกรรมมาให้ท่านผู้ชมได้ทำกันแน่นอนนะผมอ่ะผมไม่ลืมแน่นอนนะผมอ่ะก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะผมอีกสิบห้าการ์ดนะผมว่าผมจะได้ไหมนะผมอ่ะสำหรับการสุ่มรอบนี้ก็น่าจะได้สุ่มประมาณ เยอะอยู่พอสมควรนะผมเพราะว่าหลายๆ ไอ ดี ผมก็เก็บมาเยอะพอสมควรนะผมสำหรับ ไอ ดี หลักนะผม โอ้โห ไอ ดี เอลซ่าเฮ้ย อะไรครับเนี่ย ผมว่าแล้วนะผมก็ ไอ ดี เอลซ่าได้ตัวของฮันมาบากิมานะผมโอ้โห ซึ่งแบบ ไอ ดี นี้นะผมอ่ะ ก็สุดพอสมควรนะผมได้ฮันมาบากิมาอีกผมว่าน่าจะสุดๆเลยนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ผมเพิ่งปั้นตัวของเต่าเลนไปอ่าไม่กี่วันนี้เองนะผมแล้วผมก็ได้ฮันมาบากิอีกโอ้โหผมนี่แบบ stun เลยนะผมอ่ะผมจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะผมอยากได้โอลิเวอร์ด้วยนะผมอ่ะไปกันต่อนะผมอ่ะมีตั้งอีกสิบการ์ดนะผมจัดกันต่อนะผมอ่ะเผื่อจะได้นะผมโอ้โหสุ่มกาชารอบนี้ไม่ผิดหวังจริงๆนะผมอ่ะก็เป็นตู้เพิ่มโอกาสที่เพิ่งมาตอนเช้านี้นะผมสิบโมงเช้านะผมจัดมาหน่อยโอ้โห ตัวนี้เป็นซาลี่อมยิ้มนะผมก็ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมี skill ค่อนข้างที่ดูดีอยู่นะผมแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะผมสำหรับตัวนี้ เอาไปเล่นด่าน stage วิ่งค่อนข้างที่โอเคอยู่นะผมมามาจัดกันต่ออีกห้าตัวโอ้โห ไอ ดี นี้ซึ่งได้ฮันมาบากิด้วย โอ้โหไม่เป็นไรนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ได้บากิมาแล้วนะผมก็ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะตามหาโอลิเวอร์ด้วยนะผมอ่ะบากิมีมีสร้าง barrier ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะผมอ่ะก็ ขอล็อกไว้ก่อนละกันนะผมเดี๋ยวเพิ่มระดับแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปสุ่มกันที่ ไอ ดี ต่อๆไปนะผมอ่ะวันนี้ก็เป็นวันตีบวกคูณสองนะผมเป็นวันศุกร์ด้วยนะผมก็น่าจะได้แบบสุดๆกันเลยนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ผมได้ตัวแล้วรูบี้ที่ได้มาจากอ่าอื่นๆก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะผมอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิวฮันมะบากิแน่นอนนะผมอ่ะตอนนี้ก็มีสอง ไอ ดี แล้วนะผมสำหรับฮันมะบากิ ก็ เพื่อไม่เป็นเป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผม ก็มาตอนที่ ไอ ดี โทวะเซซึนะนะผม ไอ ดี นี้ก็เป็น คู่เทพของโคราโบอายาชาฮิเมะนะผมก็ถ้าได้ทางด้านของฮันมาบากิเหมือน ไอ ดี เอลซ่าผมว่าน่าจะรุ่งนะผมแล้วก็ถ้าได้โอลิเวอร์ผมก็ว่าโอเคนะผมแต่ผมไม่น่าจะได้ปั้นทางด้านของพวกนั้นนะครับผมอ่ะก็รอดูอีกทีนะผมว่าผมจะปั้นแม็กใน ไอ ดี ไหนนะผมสำหรับ ไอ ดี เอลซ่าก็ไม่น่าจะมีกบปั้นแล้วนะผมเพราะว่าเพิ่งปั้นเต่าเลนไปไม่กี่วันนี้เองนะผมอ่ะเพื่อให้เป็นการเสียเวลาไปเปิดกันดีกว่านะผมอ่ะก็ ก็ผมดีใจมากๆนะผมก็ ไม่เคยแบบเปิดได้แบบนี้มาก่อนนะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี นี้มีอยู่สิบเจ็ดตัวนะผมเดี๋ยวไปดูในห้องทดลองเออไม่ใช่ห้องทดลองนะผมไปดูที่กิลนะผมแร่โอ้โหไม่พอนะผมก็ไม่เป็นไรนะผมอ่ะมีสิบเจ็ดตัวก็สุ่มไปสิบอ่ะสามครั้งนะผมอ่ะจัดมาเผื่อดวงจะดีแล้วก็ได้คู่เทพเดือนนี้ก็อาจจะเป็นได้นะผมเพราะว่า ถ้ามันได้คู่เทพของเดือนนี้ผมว่าน่าสุดๆมากครับผมเพิ่มแร่สี่ตัวแบบโอ้โหผมนี่พูดไม่ออกเลยนะผมอ่ะตัวแรกได้มาเป็นบาวอมยิ้มหัวกะโหลกนะผมตัวนี้ใช้งาน stage วิ่งได้นะผมแต่ด่านอื่นไม่ค่อยแนะนำแล้วนะผมเพราะว่าตัวมันไม่มี skill ที่ดีเลยนะผมมาจัดกันต่อนะผมอ่ะตอนเข้าเกมมาเป็นตัวของอ่าเลสึไคโอนะผมเป็นร่างธรรมดานั่นเองนะผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น สำหรับ ไอ ดี เอลซ่าตอนเข้ามาเป็นโอลิเวอร์ hyper นะผมโอ้โห เฮ้ย อันนี้คือผม ผมงงเลยนะผมอ่ะน่าจะสุ่มถูกถูกช่วงถูกเวลานะผมก็ได้โอลิเวอร์มีอีกตัวแล้วนะผมโอ้โหไอดีโทวะเซซึนะ เฮ้ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้จัดกันต่อเลยสิครับผมอ่ะก็ช่วงนี้ก็ขาขึ้นดวงมาแล้วนะผมอ่ะ จี เอ็ม น่าจะได้เห็นคลิปของผมแล้วนะผมก็เลยน่าจะปรับ rate drop ให้ผมนะผมค่อนข้างที่ดีใจมากๆจัดมาหน่อยโอ้โหได้ทางด้านของบริการสมชายนะผมผมนึกว่าโอลิเวอร์นะผมอ่ะไม่เป็นไรนะผมได้ตัวของโอลิเวอร์มาเดี๋ยวเราลง ไปตีบวกกบกันเลยนะผมอ่ะมันให้เล่น step ใหม่อีกแล้วนะผมอ่ะซึ่งผมไม่ค่อยอยากสักเท่าไหร่นะผมอ่ะก็ โอ้โหแนะนำอะไรไม่รู้นะผมอ่ะถ้าผมไม่เล่นมันจะให้กดออกไหมนะผม น่าจะได้แหละนะผมอ่ะโอ้โหได้โอลิเวอร์มานะผม ไอ ดี นี้ล็อกไว้ก่อนเลยละกันนะผมอ่ะ ไอ ดี นี้ถ้าได้โอลิเวอร์มาผมจะเอามาตัวเป็นตัวชนอีกหนึ่งตัวนะผมอ่ะซึ่ง ก็มันก็ใช้ดีนะผมอ่ะโอ้โหมีกบครบพอดีนะผมสี่ตัวเป๊ะเลยนะผมไม่ขาดไม่เกิน อ่าก็แบบวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดวงดีอีกวันเลยละกันนะผมก็ได้โอลิเวอร์ที่ ไอ ดี โอ้โห ไอ ดี นี้ ผมมีเซตนะอีกหนึ่งตัวนะผมถ้าผมจะไม่ผิดผมจะมาปั้นแบบ combo ระเบิดแร่สี่ห้าตัวเลยนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ ตัวนี้ก็เพิ่มแร่สามร้อยนะผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวไปดูกันที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าต่างของ ไอ ดี มหาศึกคนชนเทพแล้วนะผมเป็น ไอ ดี ของอดัมนั่นเองนะผมก็โอ้โหสอง ไอ ดี ผมซูมมานี่คือได้แต่ของดีๆเลยนะผมก็เดี๋ยวมาตอนที่ ไอ ดี ของอดัมกันเลยนะผมก็น่าจะมีตั๋วกาชาหลงเหลืออยู่พอสมควรนะผมเพราะว่ามันเป็น ไอ ดี ที่ยังไม่ได้สุ่มเรนเจอร์นะผมอ่ะมีอยู่สิบใบนะผมอ่ะสิบใบก็เปลี่ยนเป็นเรนเจอร์ตัวเก่งได้นะผมอ่ะก็จัดกันเลยนะผมตอนเข้าเกมอันนี้เป็นทางด้านของ อ่าตัว ตัวอ้วนๆนะผมผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะผมอ่ะก็ จัดมาหน่อยนะผม จัดมาหน่อยโอ้โหได้โคนี่บิดลูกโป่งนะผมตัวนี้การใช้งานปกติก็ใช้งานดีนะผมเป็นตัวชนใกล้ยืนจุดห้าสิบค่อนข้างที่ใกล้เลยนะผมก็สามารถเอามาใช้ใน พี วี พี ได้นะผมเป็นตัวที่มี skill ค่อนข้างที่ดีพอสมควรนะผมอ่ะจัดกันต่ออีกห้าตัวนะผมมามาลุ้นกันว่า ไอ ดี ทางด้านของ ไอ ดี มหาศึกคนชนเทพผมจะได้ combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยไหมนะผมอ่ะ สำหรับอ่า ไอ ดี ที่ผมมีกบพอเดี๋ยวผมจะมาปั้น max นะผมอ่ะไม่เป็นไรนะผมได้ทางด้านของตัวครูฝึกทหารก็ไม่เป็นไรนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยดีกว่านะผม อ่ะตอนนี้เราก็มาต่อที่ ไอ ดี ทางด้านของอ่าโยนะผมอ่ะก็เป็น ไอ ดี กล่องสุ่มเกียร์การันตีนั่นเองนะผมก็ ไอ ดี นี้ก็อยากได้ทางด้านของฮันมาบากิแล้วก็โอลิเวอร์ด้วยนะผมปะเราไปทำการสุ่มกาชากันเลยนะผมมีอยู่สิบสองใบนะผมสุ่มได้สองครั้งนะผมอ่ะเดี๋ยวถ้าต่อจากนี้เดี๋ยวผมน่าจะได้ไปสุ่มที่ ไอ ดี หลักด้วยนะผมเพราะว่าผมเห็น rate drop มันแล้วผมค่อนข้างที่พอใจมากๆนะผมอ่ะสำหรับตู้กาชารอบนี้จัดมาหน่อย โอ้โหได้ดูหรือยังเฮ้ย วันนี้คือแบบสุดๆมากนะผมก็ ได้ทางด้านของดุริยางมาด้วยนะผมก็แบบ โอ้โหวันนี้คืออะไรครับเนี่ยซึ่ง ไอ ดี นี้ต้องการดุริยางมากๆครับผมอ่ะก็ไปกันต่อเลยนะผมเผื่อได้ทางด้านของตัวของบอสเคหรือว่าตัวอื่นนะผมที่ค่อนข้างที่แบบใช้งานดีนะผมอ่ะเราก็จะได้แบบปั้น ไอ ดี นี้ไปยาวๆเลยนะผมอ่ะก็จัดมาหน่อยนะผม สักตัวหนึ่งโอ้โหเดนิสรถขนมะนาวนะผมสมัยนี้ก็ยังใช้งานดีนะผมแต่ก่อนเป็นตัวติดเบต้าตำนาน buff โล่ถึงสิบสี่วินาทีเลยนะผมก็ตัวนี้เป็นตัวแบกของผมนะผมสำหรับ ไอ ดี หลักผมก็ยืนตำนานได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนเพราะตัวนี้เลยนะผมก็ ตอนนี้ก็โดน nerf ไปแบบ nerf ไปแบบใช้งานแทบจะไม่ได้นะผมทำเป็น พี ร้อยเท่านั้นนะผมอ่ะก็สำหรับ ไอ ดี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมเดี๋ยวไปลุยกันต่อที่ ไอ ดี หลักนะผมปิดท้ายด้วย ไอ ดี หลักกันเลยนะผมก็เดี๋ยวไปต่อที่ ไอ ดี หลักนะผมก็มาตอนที่ ไอ ดี หลักอีกเช่นเคยนะผมก็ตอนนี้ ไอ ดี หลักของผมก็ได้รับตั๋วจาก stage วิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะผมนะได้อันดับที่ สองหมื่นแปดพัน นะผมก็ไม่เป็นไรนะผมอ่ะก็ถือว่ามีตั๋วกาชาเอาไปเล่นก็โอเคแล้วนะผมก็ตอนนี้ ไอ ดี หลักน่าจะมีตั๋วค่อนข้างที่เยอะนะผมโอ้โหผมนี่โคตรอิจฉา ไอ ดี ลองลองของผมเลยนะผมที่ได้ตั๋วกาชามาแบบเยอะมากนะผมแล้วก็ได้ตัวเรนเจอร์ที่แบบได้ทั้งบากิแล้วก็ได้ทั้งโอลิเวอร์นะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี หลักตอนนี้อ่าเพชรกิวไม่น่าจะพอซื้อตั๋วกาชานะผมก็เดี๋ยวมาลุยกันที่ตู้กาชานี้เลยนะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี หลักก็ผมต้องการทางด้านของฮันมาบากิมากกว่าทางด้านของโอลิเวอร์นะผมแต่ถ้าได้โอลิเวอร์มาผมก็จะใช้นะผมแต่ ยังไม่ได้ปั้น max นะผมเพราะว่ากบตอนนี้เอาไปปั้นทางด้านของเจสสิก้าเอเจนต์แดงหมดแล้วนะผมอ่ะจัดก็หน่อยนะผมห้าตั๋วสำหรับ ไอ ดี หลักนะผมขอเถอะนะผมอ่ะขอตัวใดตัวหนึ่งก็ได้สักตัวหนึ่งนะผมเพราะว่าตอนนี้มันยังเปิดไม่ได้เลยนะผมถ้า จี เอ็ม เห็นคลิปแล้วผมขอเถอะนะผมโอ้โหมูนาวิกโยธินนะผมตัวนี้ใช้งานได้ทำ max พี ร้อยก็ได้นะผมแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีร่าง hyper ด้วยนะผมสำหรับทางด้านของมูลนาวิกโยธินนะผมเคยเก่งมาก่อนในสมัยหนึ่งนะผมเป็นตัวที่แบกทีมได้แต่มันน่าจะประมาณซีซั่นสามนะผมอ่ะถ้าจะไม่ผิดอ่ะมีกันอีกสิบตัวนะผมจัดกันเลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้สุ่มตั๋วกาชากันแบบยาวๆเลยนะผมอ่ะใครที่รอรีวิวตัวของฮันมาบากิจะได้ดูแล้วนะผมเพราะว่า ไอ ดี เอลซ่าผมเปิดได้นั่นเองนะผมโอ้โหล็อกเก็ตชานะผมตัวนี้เก่งสมัยซีซั่นสองต้นๆนะผมตัวนี้ก็ใช้งานดีนะผมแต่ตอนนี้ใช้งานไม่ได้นะผมสามารถปั้นแล้วก็เอาเหรียญศักยภาพได้นะผมเพราะว่าถ้าปั้นแม็กเรนเจอร์หนึ่งตัวแล้วก็อัปเกรดเป็นอีกร่างหนึ่งจะได้ อ่าเพิ่มแบบศักยภาพได้อีกหนึ่งนะผมอ่ะจัดกันโตห้าตัวสุดท้ายแล้วนะสำหรับ ไอ ดี หลักขอหน่อยเถอะฮันมาบากิก็ได้หรือว่าตัวของโอลิเวอร์ก็ได้สำหรับ ไอ ดี หลักอ่าเดือนนี้ก็หมดไปแล้วหลายพันบี้แล้วก็บวกกับตัวกาชาอีกหลายร้อยเลยนะผมโอ้โหได้ทางด้านของโคนี่ยิงเงินนะผมอ่ะ ก็ค่อนข้างที่เสียใจมากๆนะผมสำหรับ ไอ ดี หลักก็เปิดไม่ได้อีกแล้วนะผมอ่ะก็รอดูนะผมว่าผมจะเติมแพ็คอะไรมาเพิ่มเติมอีกนะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี หลักนะผมอ่ะที่ผมตั้งทีมแสงมืดก็คือผมแคปไปให้เพื่อนผมดูนะผมเพราะว่าเพื่อนผมสมัยแปดปีที่แล้วกลับมาเล่นนะผมก็แบบ ผมค่อนข้างที่ดีใจมากๆนะผมก็เขากลับมาเล่นแล้วนะผมเขาก็มาถามอะไรผมอีกมากมายนะผมสำหรับกิลนะครับผมใครที่อยากเข้ากิลผมตอนนี้ว่างอยู่สิบตำแหน่งนะผมอ่ะรวมเพื่อนผมถ้าหากลบก็ประมาณอีกแปดตำแหน่งนะผมก็ใครที่สนใจจะเข้าร่วมกิลผมนะผมเดี๋ยวผมขึ้นชื่อกิลให้ตรงนี้นะผมอ่ะละอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเปิดกิลให้ดูดีกว่านะผมเพื่อ อ่าอ่าให้ง่ายต่อการค้นหากิลนะผมชื่อกิลผมสาม สอง หนึ่ง เอส เค ที นะผมก็สามารถ add กันมาได้นะผมแล้วผมจะไปดูตัวอีกทีว่าทีมประมาณนี้สามารถเข้าได้ไหมเพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะคัดทีมหน่อยนะผมอ่ะกฎของ กิลไม่ค่อยมีนะผมอ่ะส่วนมากก็แค่เล่นๆไปตั้งทีมด้วยนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะผมอ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะผมรบกวนตั้งทีมป้องกันให้หน่อยนะผมเพราะว่าผมต้องการเล่น guild war นั่นเองนะผมมาเก็บอ่าทางด้านของตรงนี้นะผมอ่ะก็ ใครที่เข้ามาก็ add มาได้นะผมอ่ะมีคนนึงที่อยากเข้ากิลมากๆนะผมก็ add มาได้นะผมตอนนี้รับแล้วนะผมกิลนี้ซึ่งกิลนี้ผมเพิ่งเตะคนออกนะผมเนื่องจากมันเป็นผู้เล่นแต่ก่อนผมเป็นผู้เล่นสมัยซีซั่นสามนะผมอ่ะถ้าจะไม่ผิดก็ซีซั่นสามซีซั่นอัดป้อมนะผมผมเพิ่งเตะคนในกิลออกไปร้อยกว่าคนนะผมเพราะว่ากิลผมมีสองร้อยนะผมอ่ะคือมันเป็นอ่ากิลยุคเก่านะผมก็เลยมีอ่าคนในกิลเยอะนะผมอ่ะไม่แปลกนะผมอ่ะใครที่ไม่รู้อ่าหรือว่าอะไรก็ไม่แปลกนะผมเพราะว่าแต่ก่อนกิลมันรับคนสองร้อยคนนะผมผมเพิ่งมาเตะออกนะผมก็ ยาวนานพอสมควรนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาสุ่มกาชาเพียงเท่านี้นะผมลาไปก่อนสวัสดีครับ